ก็ขอกราบสวัสดีคนดูทุกๆคนที่เข้ามาดูคลิปนี้กันด้วยนะครับผม วันนี้เราอยู่กับช่อง PP Gaming นะครับผม และวันนี้เราก็อยู่เกม myheroacademia thestrongesthero นะครับ ซึ่งเกมนี้เป็นเกมที่เพิ่งเปิดใหม่ไม่กี่วันเท่านั้นนะ สามารถโหลดได้ที่ Play Store ได้เลยนะครับผม เนี่ยตอนเราทำ quest ก็ มันก็จะไล่เก็บ quest อย่างเงี้ยเลย ตาม quest ไป แล้วก็กดรับ quest นี้ได้เลย ไงโคตรเฟี้ยว
Nope.
เพิ่มความเร็วได้ด้วย แล้วยังเลือกตัวละครมาวิ่งตรงนี้ได้ด้วยนะ เนี่ย อย่างเราจะเปลี่ยนก็เปลี่ยนตรงนี้ เอาคริสต์มาสมาก็เปลี่ยนอย่างนี้ นี่โคตรเฟี้ยวหล่อเท่มาก จากตอนต่อสู้ก็ จะเล่น auto ก็ได้ หรือจะเล่นแบบ เล่นอย่างนี้เลยก็ได้ ทีหมดเลยนะ ดูดิ อย่างมันอะ กราฟิกก็สวยมากเลยนะ กราฟิกระดับต่ำมะเนี่ย ถ้าเครื่องใครแรงๆก็เปิดระดับสูงได้เลยนะ โคตรหล่อเท่ สนุกและมันมาก สุดๆการต่อสู้ เป็นไง โคตรเฟี้ยว เนี่ยเรียกตัววิ่งได้โคตรหล่อเท่ โอ้ ซึ่งเกมนี้ไม่มีแค่นี้นะ มีโหมด PVP ด้วย ซึ่งโหมด PVP เนี่ย มีทั้งสุดยอดทีมเวิร์กแล้วก็ Arena ผมขอพูดถึงโหมดสุดยอดทีมเวิร์กก่อนนะ โหมดเนี้ย ให้ผมพูดตรงๆก็โหมดเทพทรูนะ ใครที่ แบบเติมเยอะๆพลังแบบยิ่งพลังสูงโหมดนี้ยิ่งได้เปรียบ แต่มีอีกโหมดหนึ่งที่ผมนำเสนอให้คุณผู้ชมดูเลย คือโหมด PVP Arena เป็นโหมดที่อัพ stat สูงมากแค่ไหนก็ เก่งได้ถ้าคุณมี skill play มากพอ ผมได้ให้ดูสตาร์แล้วกัน
次は全力でいく。
เฮ้ยล็อกหมดเหรอ มาดิวะ combo แบบมั่วๆ สไตล์ผม PP Gaming โห อะไรเหรอ เดกุ เจแปนสแมัชเรียบร้อย บอกกูโก ช่วยแล้ว หลบ โอ้เรียบร้อย ยาว เฮ้ยได้อยู่ หลบรัว โอ้โหเรียบร้อย เตะ ต่อยต่อย ปึ๊บ ทิว3หลบไป หลบ สวยครับเดลาแวร์สแมัช คือหนึ่ง บุขาว ตายซะคัดจัง โหสกิลไกลเกิน เรียบร้อยร้อยเรียบร้อยตัวท้ายแล้วเดกุ ลองเจอกิจมาหน่อยมาดีครับ ตัวโกงอย่างเกมนี้ โกงสุดๆ ไปครับ ตัวโกงของเกมนี้ ไหวชิว บอกไปก่อนนะว่าโหมดนี้คือโหมดสายฟรีแน่ๆ โหมดนี้สร้างมาสำหรับสายฟรีแน่ๆนอนเลย เพราะเราไม่จำเป็นต้องอัพ stat อะไรก็เล่นได้เพียงแค่เรามีฮีโร่ในโหมดนี้นะ อารมณ์เหมือนเล่นเกมนารูโตะ ใน PS5 อ่ะ เพราะนั้นเลย และโหมดที่ผมเล่นเมื่อกี้คือ ถึงมันจะเป็นโหมดของสายฟรีแต่ก็มีของให้ได้รับอยู่เหมือนกันนะเช่นถ้าเราเลื่อน rank ก็จะได้ของตามนี้เลยนะครับ ได้เหรียญเป็นแลกบัตรสุ่ม ซื้ออย่างอื่นมั่งอย่างนี้มั่งซึ่งมันก็มีโหมดเนื้อเรื่องอื่นๆด้วยนะเช่น เข้ามาที่ผู้เล่นเดี่ยวแล้วก็ไปที่โรงละคร มันก็จะเป็นเนื้อเรื่องตามอนิเมะเลยนะ มันจะให้ดูสักนิดนึงแล้วกัน ก็ประมาณนี้แล้วกัน โหเป็นไง เหมือนในเรื่องเดะนี่คือตอนแรกเลยนะถ้าจะไม่ผิด
周りの言うことなんて気にするな。クイッと上見て突き進め。
ช็อตนี้เจอ villain ยังไง จังหวะนี้จะไม่ผิดเอาไหมต้องมาช่วยแล้วนะ มายัง ต้องมาแล้วแหละ มันก็จะเหมือนเนื้อเรื่องเดะเลยนะ แบบเปียบเลย โอเค ผมจะพูดถึงความเกลือของกาชาแล้วกัน กาชาเกมนี้คือ ที่ผมว่าเกลือไม่แพ้เกมอื่นก็ ให้ดูกันเป็นยังไง ระดับ B เอาแค่ 4% น่ะ ระดับ A 3% ระดับ S 1.2% รวมกันทั้งหมด 8.2% เท่านั้นนะที่ได้ตัวละครอีก 90% น่ะเหลือคือเศษตัวละครนะ ผมก็ให้ดูอีกรอบนะ พอสุ่มก็เป็นงี้ แล้วก็ให้เราวาดอะไรก็ได้ วาดไป นี่เลย มันก็จะได้เศษหรือตัวละครแบบนี้ขึ้นมา ก็มีการ์ดหรือเกียร์ เรียกว่าเกียร์ มันจะเก่งขึ้นตามดาวที่อยู่ในการ์ดนะ ก็มีตัวละคร top up ตัวละครใหม่ การ์ดเกียร์อันใหม่ เอาเป็นว่าผมเล่นโหมดนี้ให้ดูสักตาแล้วกัน ซื้ออันนึง โคตรแพง 50 ด่านนี้ใครเป็นเทพทรูก็คือชนะไปเลย ยิ่งพลังเยอะ ยิ่งโหด เกมนี้คือพลังเยอะ เยอะมากแบบเยอะกว่าเขาแบบมากๆเลยนะ ความต่างของพลังคือทำให้เราชนะได้เลยอ่ะ ก็เป็นมุมมองสองมิติที่ดูของเราสู้กันนะ คนแล้วโคตรนัว เกมดีมีคุณภาพมากๆ สำหรับใครที่อยากอยู่ ผมเล่นเกมนี้ต่อก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ หรืออยากให้ผมเล่นเกมอื่นก็ พูดกันใต้คอมเมนต์ได้นะ อย่าง Free Fire ROV เงี้ย ขอกันมาได้นะ ผมก็เล่นอยู่เหมือนกัน แค่นี้ครับ เจอกันคลิปหน้า บาย